L, there's listing. We provide new homes and also resale listings to connect our agents to do internal co-brokes before we reach out to the external agency for external co-broke. And then there's also enterprise, which helps our agent to manage their business in terms of CRM, client relation management system, to enable their business in a very systematic way. And lastly is support, where we provide video on demand and also online learnings, okay, to help them better in their service to their clients. So that is also another way that we differentiate ourselves from our competitors, because we are in the forefront in creating new support for our agents. Right. Okay, that's always our aim and focus.
ขอให้คุณได้คุยคุณนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณละเอียดค่ะ ช่วยเล่าเกี่ยวกับ ERA แล้วก็คำจำกัดความค่ะ
ครับ
ที่ให้ฟัง
เกี่ยวกับ ERA ครับเราคือเครือข่ายการซื้อขายบ้าน ทั้งโครงการใหม่และบ้านมือสองครับ ดำเนินการในประเทศไทยมาตอนนี้ก็ครบรอบ 30 ปีแล้ว ใน 30 ปีนี้เนี่ยเราได้ทำหลายๆอย่างมาตลอด พูดได้ว่าเราเป็นคนที่ สร้างธุรกิจนี้ให้เป็นรูปธรรมได้อย่างแท้จริง ครับจากการที่เราเป็นคนแรกที่สร้างระบบเครือข่ายในการฝึกอบรมในการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ERA หลายท่านนะครับเข้าใจว่าเราคือ ธุรกิจเครือข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่นะ อันนี้บอกตรงๆ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ผมได้ยินหลายท่านพูดมา ไม่ใช่เลย เพราะว่าการเข้าร่วมกับเรานั้นเนี่ยท่านสามารถมาคุยกับเราได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโอกาสครบรอบ 30 ปี ที่เราดำเนินการในประเทศไทย เรามีนโยบายหลัก 4 ประการครับ ที่อยากจะเรียน ให้กับทุกท่านทราบก็คือ 1 เนี่ย นโยบายแรกคือการสร้าง community เราต้องการสร้าง ผมอยากจะใช้คำว่าจักรวาลนักขายอสังหาริมทรัพย์ ไม่ใช่นักขายธรรมดา เป็นจากการสร้างจักรวาลนักขายอสังหาริมทรัพย์ คือการสร้าง community ของคนขายที่รู้จริง ทำจริง และประสบความสำเร็จได้จริง ซึ่งสิ่งนี้จะสำเร็จไม่ได้ถ้าขาดสิ่งที่สองคือ collaboration collaboration นั้นก็คือความร่วมมือกัน เรายินดีที่จะร่วมมือกับทุกท่านทุกฝ่าย ทั้งผู้ซื้อผู้ขายผู้ที่อยู่ในธุรกิจเดียวกัน แวะมาคุยกันครับ ในเรื่องของการสร้าง community collaboration สิ่งที่ 3 ที่เรามุ่งเน้น และสำคัญมากก็คือ innovation คือการสร้างการคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมา เพื่อมาใช้ในธุรกิจ สิ่งหนึ่งที่เราคิดเสมอครับ ความสำเร็จของท่าน คือหน้าที่ของเรา ถ้าร่วมงานกับเราเราจะหาสิ่งประดิษฐ์สิ่งแนวคิดใหม่ๆ มาใช้ตลอดเวลา ครับและสุดท้ายก็คือในเรื่องของที่เราจะเน้นในปีถัดๆไปก็คือเรื่องของเทคโนโลยี ซึ่งคุณมาคัสเองก็ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับ Sales Plus นะครับนอกจากการใช้แพลตฟอร์มใหม่ของ ERA ในปีหน้าแล้ว เราก็จะมีการนำเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ามาใช้ ตอนนี้เราก็เริ่มแล้วเราใช้ระบบของ VR Pro ในการถ่ายรูป 360 องศา เวลาเพื่อบริการในการขายบ้านให้กับท่าน แต่มันไม่ใช่แค่ 360 องศานะครับ ของ ERA เนี่ยไม่ใช่แค่ 360 องศา อันนั้นเป็นเพียงเสี้ยวเดียวของระบบ เราสามารถทำระบบ VR Call เราสามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวการเปิดการรับการขายโปรเจกต์ใหม่ต่างๆได้ด้วย จะมีมาเรื่อยๆครับ ขอให้ติดตาม แล้วก็จะมีการพูดคุยกันอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
เห็นมีพูดถึง Realtorverse ใช่ไหมคะไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรพอจะอธิบายได้ไหม
Realtor